พระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาคร ณ กาลครั้งหนึ่งในยุคที่โลกยังเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ เรื่องราวของสุดสาครได้ถือกำเนิดขึ้นจากความรักอันงดงาม ระหว่างพระอภัยมณี นักดนตรีกวีผู้กล้าหาญกับนางเงือกผู้เลอโฉมแห่งท้องทะเลลึก ความผูกพันของทั้งสองได้ก่อให้เกิดบุตรชายผู้มีสายเลือดครึ่งมนุษย์ครึ่งเงือก ซึ่งต่อมาได้เติบโตขึ้นเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ท่ามกลางเกลียวคลื่นและเสียงลมทะเล พระอภัยมณีได้พบกับนางเงือกผู้มีใจเมตตา ความอบอุ่นในแววตาและรอยยิ้มอ่อนโยนทำให้ทั้งสองเริ่มผูกพันกันด้วยความรักและความเข้าใจ ในถ้ำทะเล ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในถ้ำงดงามริมฝั่งทะเล แสงแดดลอดผ่านผืนน้ำ ทาบทอกระกายบนผนังหินงาม ทำให้ถ้ำแห่งนี้อบอวลด้วยความอบอุ่นและความรัก เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังราวเพลงกล่อม ขณะนางเงือกอุ้มบุตรชายแรกเกิดในอ้อมแขน พระอภัยมณียืนเคียงข้างด้วยรอยยิ้มแห่งความภูมิใจ พร้อมตั้งชื่อว่า สุดสาคร สุดสาครเติบโตในทะเล วันเวลาในท้องทะเลทำให้สุดสาครเติบโตแข็งแรงและคล่องแคล่ว เขาเรียนรู้การว่ายน้ำจากมารดาเงือก และเล่นสนุกกับหมู่ปลาและปะการังอย่างร่าเริง ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมฝั่งทะเล พระอภัยมณีถ่ายทอดวิชาความรู้และคุณธรรมให้แก่สุดสาคร เพื่อให้เขาเติบโตเป็นคนกล้าหาญ ซื่อสัตย์และเปี่ยมด้วยน้ำใจ พระอภัยมณีมอบไม้เท้าหน้าคัชสารให้แก่สุดสาคร พร้อมกำชับว่า ไม้เท้านี้จะเป็นเพื่อนคู่กายในการเดินทาง และเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องตนเองและผู้อื่น ถึงวันที่ต้องออกผจญภัย สุดสาครกอดลาพ่อและแม่เงือกด้วยหัวใจอาวรณ์แต่แฝงด้วยความมุ่งมั่น เขาสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้ง ภัย ยามรุ่งอรุณ สุดสาครเหยียบเรือที่เตรียมไว้ พร้อมไม้เท้าวิเศษในมือ เขามองออกไปยังขอบฟ้า ก้าวแรกของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว